นี่เจ็ดพันห้าเสื้อเป็น แอล เอส แอล เอส เอ็กซ์ ฝา ซี เอ็น ซี ชุดใหญ่เลย แล้วฝายังกระหลงโป้งอยู่เลย
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งฮะวันนี้เรามาตามคำเรียกร้องหลายๆคนบอกน้าแมนครับโอ้ยเมื่อไหร่จะไปหา mactec หาพี่ mactec อีกวันนี้ก็เลยมาซะหน่อยครับเพราะว่าโปรเจกต์หน้ายาวเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาพูดคุยกับ mactec แล้ววันนี้ผมจะมาล้วงความลับให้เพื่อนๆได้รู้อย่างว่า mactec มีความลับอยู่เรื่องหนึ่งที่หลายๆคนชอบถามและไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นยังไงอะแม็กสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
<laughs> ก่อนอื่น
ว่า
มีคนชอบถามว่า พี่ทำไมพี่แม็กชอบหันข้างขวามาคุยกับพี่ว่างเปล่า ว่างเปล่า
ฮะ
ว่างเปล่า
ว่าง อ๋อหูซ้ายเสีย หูซ้ายไม่ได้ยิน
หู หูซ้ายไม่ได้ยินเพราะว่ายิงปืน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนี้มันเกิด ต้องมียี่สิบปีแล้วมั้ง
ยี่สิบปีแล้วเหรอ
มีมีสิบกว่าปีอะ
เออเพราะอะไร
เกือบยี่สิบปี แดกเหล้า
กินเหล้าแล้วโดน
เออโดนแล้วเหมือนเหล้าปลอมไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวพระรามเก้า
อ่า
ร้านดังด้วย พอไปกินโอ้เมาแบบเมาแบบ จำอะไรไม่ได้อะตื่นมาอีกทีหูแม่งวิ้งเลยอะ
อ้าวเฮ้ยหูวิ่งเลยเหรอ
หูวิ้งแล้วแล้วก็แล้วก็อยู่ตรงนั้นใช่ป่ะ ก็หาที่นอนแถวๆนั้นแหละ
เออ <laughs> ไม่ต้องบอกนะว่านอนที่ไหน
เออเสร็จแล้วก็เอ้ยมันผิดปกติก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลพระรามเก้า
อ่า
หมอเขาบอกว่า หูไม่ได้ยินไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเขาก็ให้ test
อ่า
test การได้ยินว่าเสียงแบบเบาลงเบาลงเรื่อยๆอ่ะ
แล้วสุดท้ายอ่ะ
เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ไม่ได้หูหนวกสนิท
ใช่ใช่
ตอนแรกทุกคนถาม พี่แมนครับทำไมพี่แม็กต้องหันขวามา
ใครเวลาวันนั้นนั่งข้างเนี้ยพูดออกไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
เออต้องต้อง
ต้องต้องข้างนี้
ฝั่งฝั่งขวา
ใช่
ซึ่งยิงปืนก็ยิงขวาเพราะฉะนั้นหูขวาจะได้ยินเยอะกว่า
ไม่ตอนนั้นยังไม่ได้ยิงปืนอะไรเยอะแยะเลยก็ยิงเล่นๆนี้หน่อยเออแต่คือประเด็นน่ะคือตื่นขึ้นมาแล้วมันหายไปเลยอ่ะ
อ่า หายไปเลยเหรอ
ฮะก็เออวิ่งแบบแม่งวีดค้างอยู่อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่วีดแล้วนะแต่คือมันไม่ได้ยินแต่ตอนหน้าวีดยาวเลย
เพราะว่าเกิดจากเกิดจากแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์มาเหล้าปลอมอ่ะสรุป ซื้อเหล้ามียี่ห้อแต่ได้เหล้าปลอมอ่ะ
โอ้ยเดือดนะ
อืม
เพราะฉะนั้น นี่คือหนึ่งความลับที่ใครหลายๆคน
ก็เลยเลิกกินเหล้า
ก็เลยเลิกกินเหล้าจนถึงปัจจุบันกลัว
กินแล้ว เออ
กลายเป็นกลัวว่าเหลืออีกข้างหนึ่ง
เหลืออยู่ข้างเดียวแล้ว
เป็นระดับสองข้างทำไงวะ
ก็คงต้องใส่จริงเขาบอกให้ใส่เนี่ย
ไอ้เครื่องขยาย
แต่ไอสัตว์เหมือนคนพิการมาหน่อยป่ะจริงๆนี่กูจอดรถคนพิการเนี่ยนะเว้ยโอ้โหกูเสีย
เฮ้ยแต่เขาเอาขา
เอาเหรอ
เพราะฉะนั้นวันนี้ เราก็เลยมาวกเข้าเรื่องของหน้ายาวณปัจจุบัน
อ่ะแล้วเมื่อกี้ไปหูได้ไงวะไอถาม
คนทางบ้านมา
อ๋อเหรอ
ถามมาว่าสังเกตว่าทำไมพี่แม็กต้องบางที
ใครใครรู้ที่รักษาที่มันรักษาได้บอกด้วยนะอยากรักษาเหมือนกัน ตึงมาหลายปีแล้ว
เอาเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรื่องของหน้ายาวก่อนเราวกกลับมาเรื่องของหน้ายาวหน้าปัจจุบันเองหน้ายาวคันนี้
หน้ายาวคันนี้ก็ที่ขายเลเก้ไป ก็ที่วิ่งปีที่แล้วอะแหละ
อืม
อ่าเลเก้มาขอซื้อไปแล้วก็จริงๆอะเสร็จนานแล้วได้สองพัน
อือฮึ
เฮ้ยตอนนั้นจูนได้เท่าไหร่วะ เออสองพันหนึ่งร้อยสี่แปด
สองพันหนึ่งร้อยสี่แปดน่าจะเป็นเครื่องที่แรงม้าเยอะที่สุดในประเทศไทย
On dyno นะ
on dyno
ที่มีหลักฐาน record
อ่ะฮะ
แล้วก็ แล้วก็นั่นแหละก็รอบที่แล้วเนี่ยก็ให้เอเล็กไปซ้อม ยังไม่ทันไปไหนเลยก็ ให้มันดูระบบระบบ burn ยาง เสียงแม่งเฮ้ยดังผิดปกติ กูก็เลยบอกให้ไอ้ไอ้เล็กไอ้ไอ้ไอ้เล็กมันหยุด
อือฮึ
บอกเฮ้ยมันดับเครื่องดับเครื่องอยู่หน้าเส้นเลยนะ burn ยางเสร็จแล้วปื๊ดกลางเฮ้ยเสียงเครื่องกูยืนอยู่ตรงนี้ไง
อ่าอ่า
เสียงเครื่องมันผิดปกติเว้ยมันดังก็ก็ก็ กูบอกไอ้มันดับมันดับแม่งไม่ดับกูตบหัวอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วจนกูต้องไปปิดเครื่องเองอะปรากฏว่าถอดออกมา สปริงวาล์วตัวหนึ่งแม่งหัก
อ่า
อ่า อยู่ปะวะสปริงวาล์ว เอามาให้ดูหน่อยดิ
แล้ว
สปริงวาล์วหักวาล์วคดไปนิดนึงแต่ด้วยความว่ามันเพิ่งหน้าเส้นแล้วรอบมันไม่ได้เยอะ
อ่า อ่าฮะ
ถ้ารันนั้นเนี่ยไม่
แต่ ออกไป
โอ้โหทิ้งทิ้งทั้งตัว
เพราะว่าถ้าเกิด
วาล์วมันจะขาดเนี่ยแล้วมันจะตำเละเทะหมด
พูดง่ายว่าลูกเลิกเสื้อไปหมด
ใช่แต่นี่คือแบบมันหักแล้วแล้วมันก็เพิ่งไปตำวาล์วคดไปหน่อยนึง
อือฮึเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือคันนี้ลูกก้านข้อใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยข้อเดิม
เฮ้ยบ้าสองพันมา
เคยถ่ายให้ดูแล้ว
อ่า
เสื้อเดิมแต่ว่า ปอกเดิมด้วยแต่เปลี่ยนแค่ประกับเป็นประกับ billet
อือฮึ
เออข้อเหวี่ยงเดิมดำๆสกปรกสกปรกเลยอะที่เคยถ่ายลงให้ดูอะ
ทำได้สองพันม้า
จริงๆเยอะกว่านี้ก็ยังได้อยู่นี่บูทอยู่สามบาย
แล้วเทอร์โบ
ต้นๆเอง เทอร์โบหมดแล้วเทอร์โบไซส์เล็กมาหน่อย ถ้าจะขยับต้องเปลี่ยนเทอร์โบแล้ว
เป็น
เทอร์โบสเปคมันสองพันเอง
อ๋อ
นี่ก็ over spec ไปแล้ว
กับรุ่น
อันนี้มันไอ้นี่เองนะกาเลตเทคห้าห้าตัวแปดแปดอะ
อ่าฮะ
ห้าห้าแปดแปด
บูทเท่าไหร่
boost สามบาร์ต้นๆเองสามบาร์สองสามบาร์สองเองสามบาร์สองสามบาร์สามเอง
ซึ่งจริงๆแล้วรถคันนี้มันรับได้กี่บาร์ตรง
สี่บาร์
สี่บาร์นี่สามบาร์สองนี่เหลือเลยนะ
อืม ใช่มัน มันหมดเทอร์โบแล้วอ่ะไม่รู้จะไปไหมอ่ะ
แต่เอาให้มันวิ่งให้ได้ดีกว่า
มันมันเดี๋ยวเทอร์โบเดี๋ยวเทอร์โบมัน over speed เพราะเทอร์โบ ball bearing มันหมุนได้ประมาณแสนห้าถึงแสนหกพันใช่ป่ะ
อ่าฮะ
นี่มันก็ น่าประมาณนั้นแล้วถ้าหมุนเกินเกินกว่านี้เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเทอร์โบมันจะพังถ้าคืออยากขยับเยอะกว่านี้หมูหมูเลยเฮียเปลี่ยนเทอร์โบไปก็ได้แล้ว
อ๋อ ไปไปได้เลย
ตอนแรกที่ใส่ Pro Mod แล้วรู้รู้สึกมันนั่นไปก็ถอดออกไงแต่ตอนนั้นคือไอ้นู่นรั่วไอ้นี่รั่วเราก็เข้าใจผิดว่าเทอร์โบมันใหญ่
อ่าฮะ อือฮึ
หน้าแปลนเป็นหน้าแปลน Garrett พอใส่ Precision แล้วมันมันเป็น taper ไม่สนิทเงี้ย
อ๋อ
เราก็ว่าอีมันมันรอจังวะจริงๆอ่ะมันไม่ได้รอหรอกมันรั่ว
อ๋อ
เข้าใจผิดเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่หัก
<laughs> เฮ้ยหูหักขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ เนี่ยสปริงสองชั้นแต่ว่าหักคืองี้จะอธิบายให้ฟัง คือสปริงอายกตัวอย่างสปริงสปริง J เนี่ย ปอนด์มันอยู่ประมาณประมาณเจ็ดใช่ป่ะ
อ่าฮะ
สปริง K ที่เป็นสองชั้นอยู่ประมาณสิบเอ็ดใช่ป่ะ
อือฮึ
สปริง แอล เอส ที่เป็น เอ็น เอ ที่กูทำเครื่อง เอ็น เอ กูทำ แอล เอส ไปหลายตัวแล้วถูกต้องไหม
อืม
มันอยู่ประมาณก็อยู่ประมาณสิบกว่า
อ่า
ไอเนี่ยพอเป็นเทอร์โบอ่ะกูใส่เนี่ยสองชั้นแบบอย่างแข็งแล้วอ่ะ ยี่สิบกว่าปอนด์
ไม่อยู่อีกเหรอ
เออตอนแรกกูก็ไม่รู้เพราะกูก็นึกว่าแข็งแล้วพอเกิดปัญหาขึ้นใช่ป่ะกูก็ กูก็ เมลไปถามพรรคพวกที่อเมริกาว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรวะก็ส่งรูปให้ดู แล้วก็ส่งสเปคให้เขาดูเขาก็ถามว่าแรงม้าเท่าไหร่รอบเท่าไหร่อะไรบาบาบาใช่ป่ะ
อืม
ระบบ roller เป็นยังไงใช้อะไรอะไร แม่งบอกว่านิ่มไป
ยี่สิบสองเนี่ยนะ
ให้เพิ่มอีกเท่าหนึ่ง
สี่สิบ
กว่า
โอ้โห แล้วเอาสปริงที่ไหนวะสี่สิบกว่า
มีมีมี แอล เอส ของเล่นแม่งเยอะ
พูดง่ายว่า
นี่เปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยนเรียบร้อย
เรียบร้อยวาล์วก็เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยวาล์วคนไปตัว
อันนี้เอียงแม่งเอียงเลยอะถ้าอีก
นี่แต่ดีว่ามันยังไม่ขาดไง
เออถ้าขาดนี่
แล้วลูกก็ยังไม่เป็นรอยไปเลยอะไรเลย
โหดีนะฟังก่อน
คือมัน ไวไงปุ๊บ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 หัวหัวหัวอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วแกไม่ตกใจวะ
เพื่อตกใจ มันไม่เคยข่าวไงก็เลยทำอะไรไม่ถูก
อ๋อเสียงคือเสียงมันฟังยังไงวะอ่ะอยากรู้นิดนึงมันจะต้องมี
เฮ้ยมันก็แก๊ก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 ดิเพราะว่า พอวาล์วมันมันหล่นไปมันก็กระแทกกับหัวลูกสูบแต่ด้วยความว่ามันใหญ่ไงมันก็เลยยังไม่เป็นไรมากแค่คด
อ๋อ ได้พอดีจังหวะยืนอยู่ข้างแล้วได้ยินแก๊กแก๊กแก๊ก
ใช่ใช่ยืนอยู่นี้พอดีเลยอยู่เนี่ยตำแหน่งแค่เนี้ย
อ๋อ โอ้ที่เห็นในคลิปใช่ไหม
ใช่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 นั่นแหละนั่นแหละ
ที่บอกเฮ้ยหยุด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 อันนี้ป่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
มีคลิปป่ะตอนพุบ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 อ่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่รู้ของใครเห็นอยู่แวบๆเพราะฉะนั้นก็คือลำนี้สองร้อยไอ้สองพันหนึ่งร้อย
อะไรอะไรอะไร เออเออเออ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด
สี่แปดแรงม้าเพราะฉะนั้น torque ที่ตามมา
เออใช่ใช่ใช่ torque ก็ประมาณนั้นสองพันกว่า
มันจะขับยังไงวะ
ขับก็
เอาตรงๆนะเรื่องแข่งอะบ้านเราห่วง
แค่นี้ขับได้ ก็โค้ดแท็กดีๆขับได้
อย่างที่ล่าสุดแม็กก็ไปที่อเมริกามา
อืมอืมอืม
ไปงาน World Final
อ่า World Cup Final
World Cup Final เป็นไงมั่ง มีอะไรใหม่ไหม
จริงๆถ้าเทียบคือกูไม่ได้ไป มาประมาณหกปีแล้วถูกไหม
อ่า
ก่อนโควิดกูไปใช่ไหม
อ่า
ก่อนโควิดปีหนึ่งไม่ใช่ปีโควิดนะก่อนโควิดปีหนึ่งกูไปแล้วก็เพิ่งมาไปเมื่อเนี่ยเดือนที่แล้ว
อ่า อ่าเดือนที่แล้วใช่
เอาจริงก็ไม่ได้ว่ามีอะไรแตกต่าง
แต่ มีสิ่งหนึ่งที่แม็กบอกว่าจะเอามาเล่นในโต
ไม่ได้บอกว่าจะเล่นแต่ตอนนี้คือแต่ก่อนเนี่ยคือก็ไปศึกษามาเนี่ยแหละ แล้วตอนนี้รู้แล้วว่าที่แต่ก่อนมาที่เล่นในโตเนี่ยแม่งผิด
อ่า
ทุกประเด็นเลย
พูดได้ไหม
ไม่ได้
แน่
ไปหาข้อมูลเอาเอง
เอานิดนึง
เพราะเพราะจะบอกให้เลยว่าคนที่เล่นเนี่ยเล่นกันผิดหมด
เลิก
ไม่ไม่ไม่บอกไม่บอกไม่บอกกูสาเสียตั๋วเสียตังค์ไป
เล่นผิดหมด
แล้วให้กูมาบอกไม่มีอะ
นี่กูเพื่อนมึงนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกสื่อไม่ได้
สักเล็กสักน้อย
เอ เอฟ ก็ผิดองศาไฟก็ผิดจบ
แค่นั้นเลยเพราะนั้นเราต้องบอกเลยว่า
อืม
mactec เจอละ
เจอละเจอละ
ทีนี้น้ำมันก็จะสนุกกว่าเดิม
รู้อย่างลึกซึ้งรู้อย่างแบบไอ้นี่เลยว่ามันอะไรยังไง
อ่ะฮะ เพราะฉะนั้นก็ใครก็อยากได้แรงก็ต้องมาถามเอาเอง
คือมันเรื่องของการ setting เครื่องตั้งแต่ทีแรก แล้วก็การเซตระบบการเซตระบบน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเออหมดทั้งหมดเลยคือที่ทำมานี่แม่ง
อ่า มันก็มีส่วนผสม อ่าถ้ากูเดาเล่นๆค่าจุดระเบิดกับค่าไฟ
คนละเรื่องเลย เออคนละโลกคนละเรื่องคนละแบบโอ
ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
้ย เออ
มันเรื่องของไนตรัสด้วยเรื่องไหม
ในตาไม่เกี่ยวแยกกันไม่เกี่ยวเออแยกแยกกันไม่เกี่ยวไม่มีผลไม่มีผล
แยกเลยเพราะฉะนั้นไม่มีผล โอ้โห บอกเลยเรื่องนี้เดี๋ยวหลังไมค์แน่นอนแต่ณปัจจุบัน เมื่อกี้แอบเห็นอยู่เรื่องนึงได้ข่าวว่าคุณกำลังซุ่มดูว่าโปรซิกปีนี้ใครแรงใช่ไหม
อ๋อ คือจริงๆอ่ะอยากจะทำลงปีนี้เลยแหละแต่ว่าไม่ทันเพราะว่า หนึ่งงานงานมันเยอะแล้วก็รถดิฟหลายคันแล้วก็นั่นน่ะก็ที่ไปกับมึงด้วยเอออะไรเงี้ยน่าก็ไม่อยู่กันสองเดือนแล้วถูกไหม
อ่า <laughs> ใช่
ก็เลยเออทำไม่ทันแต่เครื่องอ่ะทำเสร็จแล้ว
นี่นี่นี่พาไปดูหน่อยนี่นี่นี่ กูถามหน่อยเครื่องเคมาทำไม
ไหน
เครื่องฮอนด้า
ไหน
นู่นวางมันเข่งเลย
เนี่ยเหรอ
นู่นนู่นนู่นไอ้นี่อย่าอย่าถามไอ้นี่ดิอันนี้กูรู้ว่ามึงต้องมีพิสดารอีกแน่นอน
<laughs>
ไอ้อ่าเริ่มจากนี่ก่อนพิสดารคือ
ไม่บอก
โอ้โหจะให้กูใช้คำไหนดีเพื่อน
ไม่บอกอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่กำลังจะทำยังไม่รู้จะยังไงต่อ
มันคือเครื่อง
เครื่อง วี แปด ไง
แอล เอส
ไม่ใช่ดูดีๆเหมือน แอล เอส ที่ไหนเรา
อ๋อเครื่องเชฟนี่หว่า
อะไรสักอย่างใช่
ใช่ไหม เครื่องเชฟเนี่ยไหนนี่คือเครื่องเชฟ
เครื่องใหม่นะ
เครื่องใหม่เฮ้ยใหม่เหรอ
มึงก็ดูดิ
โอ้ยเยี่ยใหม่จริงนี่
กูเบิกเครื่องใหม่มานะ
เอ้า
เออ
แล้วเบิกที่ไหนอะ
เอา เบิกที่บริษัทเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเมืองนอกมันให้เบิกเป็นลูกเลยเหรอ
มีจะเอากี่ตัวก็ได้หมดแหละ
แล้วไอ้ที่กองนู่นน่ะ
อันไหน
นู่นน่ะคอห่อไหม
หอหอก็เครื่องเคเป็น spare ของพวกรถ drift อะ spare น้อยไปป่ะ
เออ
นั่นนั่นไม่ใช่เครื่องเดิมนะเครื่องเดิมมีตัวนี้ตัวเดียวนะ
เฮ้ยพาไปดูก่อน นี่ไม่เดิมเหรอ
ไม่เดิมเต็มคาราเบลหมดสเปค
อ๋อนี่คือทำ
drift drift สเปคใช่เหรอโป้
อ๋อนี่คือหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ทำไว้เป็น spare เนี่ยก็เขียนชื่อเขียนชื่อไว้อยู่เนี่ย
เจ้าของมีหมดแล้ว
เจ้ามีเจ้าของหมดแล้ว
นี่ไงเครื่องที่เราพูดถึงคือเครื่องนี้ ที่แอบกำลังซุ่มอยู่
อืม
คันนี้จะทำอะไรมั่ง
ก็ เป็น เครื่องแถวเรียงหกสูบ สี่พัน ซีซี สี่พันซีซี
อยาก
เดิมๆโรงงานเลย
ไม่กูไม่เชื่อ
ฮะ
กูอยากรู้ว่าจุดจบของแรงม้า
ก็มีแต่แต่ แต่แต่ไม่ต่ำกว่าพันเจ็ดหรอก อืมจริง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 เกียร์โต้นะ
ฮะ
เกียร์โต้เกียร์โต้ก็ดูไฟวินนี่เกียร์โต้
ไม่เดี๋ยวแล้วมันจะรับยังไงไหว
ไหว
ใช้เกียร์อะไร
เกียร์ power glide เหมือน คันหน้ายาวเลยสอง speed
เกียร์ออโต้ จบไปที่พันเจ็ดคันนู้นสองพันหนึ่ง
ใช่
อันนี้พันเจ็ดแต่ลงไม่ทัน
จะททำไม่ทันทำไม่ทันแต่เดี๋ยวปีหน้าได้วิ่งแน่
อือฮึ ชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ได้ข่าวว่า
เพราะปีหน้าจะ เพลาๆลงแล้วเดี๋ยวจะเนี่ยแหละ
มา drag หน่อย
มา drag หน่อย
เพราะหลายคนก็บ่นแล้วว่าไม่ไม่เห็นในวงการ
เดี๋ยวจะหาว่า เงียเงียบหายกันไป
drag เลย เออ
อืม
แล้วอย่างที่เห็นตอนนี้วงการ drift
เออก็เนี่ยก็อย่างที่เห็นก็รถ drift ทำแต่รถ drift นั่นแหละ
ต้องบอกนิดนึง แม็ก
นั่นก็เครื่องว่าจะไปใส่รถ drift เหมือนกัน
จะเอารถคันนั้นเอาเครื่องนั้นไปใส่รถ drift ต้องบอกนิดนึงณปัจจุบันเองเนี่ยยอมรับกันยอมรับในสายรถ drift กันอยู่แล้วว่า แม็กเองก็เป็นคนนำเข้าตัวแทนนำเข้าไวแฟบ
ใช่ใช่
คนบางคนถามว่า ถ้าอย่างเงี้ยมีโอกาสไหมที่ถ้าเกิด รถที่อยากทำ drift เป็นไวไวแฟบเนี่ยสมมตินะซื้อที่อื่นแล้วมา service ได้ไหม
ซื้อที่อื่นแล้วมา service
อ่ะฮะ
ได้
ได้
แดกส้นตีน
<laughs> เพราะมึงก็นำเข้าอยู่แล้ว
<laughs> ชัด เออ
อ่าเพราะฉะนั้น
ซื้อมาทางไหนไปทางนั้นดิวะไอ้เหี้ยอย่ามายุ่งกันดิ
เออ เออเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบนะฮะเพราะว่าหลายคนถามมาพี่แมนครับ
เออ ตรงไปตรงมาวะล่ะ
พอดี พอตรงตรงเกินเพราะฉะนั้นบอกคือผมอ่ะมีปัญหาว่าผมไปซื้อไวแฟบมือสอง
อืม
ซื้อมาเสร็จปุ๊บมันมีปัญหา
อ่า
ผมควรทำไงดีก็บอก mactec สิ ครับ
อ๋อมือสองเหรอ
อ่า
มือสองเออมือสองขึ้นมาจากใครอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อไม่ไม่มีที่มาก็ตามนั้นแหละ ก็ไปถามคนซื้อดิซื้อจากใครอ่ะเออ
แต่ถ้า อ่า แต่ถ้าซื้อจากแม็ก
เออไม่มีปัญหาหรอกดูให้
อือฮึโอเคเพราะตอนนี้ก็คืออย่างที่รู้ว่าแม็กเองก็นำเข้าละ
อ่า
คนเดียวเลย
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนเลย
คนเดียวไหม
ก็มึงก็ไปกับกูอยู่อ่ะ
<laughs>
กูสนิทแค่ไหนมึงก็เห็น
แม่งเปิดโรงงานให้ดูเลย
เออมึงกูสนิทแค่ไหนมึงก็เห็นกันอยู่
เออเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือโปรเจกต์แล้วก็ยังมีรถอีกหนึ่งคัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซ้อม นัดไอ้เล็กเก้ไว้
อ่าฮะ
นัดอ๋อเจ็ดเจ็ดไว้ด้วยนัด The First ไว้ด้วย
อ่าฮะ โหกูอยากไปมากเลยกูติดงานว่ะ
งานอะไร
ติดไปกับนาย
อ๋อ
เพราะนั้นก็เลย
ก็ไปซ้อมเฉยๆไม่มีอะไรก็เดี๋ยวดวนไป
ไม่ไม่อยากติดกล้องวิ่งไปดูด้วยไง
อ๋อโอเคโอเค
แต่เดี๋ยวบอกบอมไปละให้บอมมันถ่ายไว้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ step รถ drift ก็ค่อนข้างจะเยอะ
อันนี้อันนี้ supercharge คันที่บอก
ฮะ อีกแล้วเหรอ
เคซุป
อ๋อยังไม่มีเครื่อง
อ่ายังยังไม่ได้ประกบเข้าไปอยู่ตอนแรกอะมีแล้วแล้วก็รื้อออกไปแล้วก็ทำใหม่
เคซุป
เคใช่ เค ยี่สิบสี่ซุป
ซุปกับเทอร์โบ
อืม
อันไหนดีกว่าเอาตรงๆเลย
จำคำกูไว้นะเทอร์โบไม่มีคำว่าแรงกว่าซุปมันขึ้นอยู่ว่ามึงใส่ซุปไซส์ไหน
คำนี้เลย
คำนี้ คือถ้ามึงไปใส่ซุปไซส์เล็กเนี่ยสู้เทอร์โบไม่ได้หรอกเพราะซุปมันหมุนตามรอบเครื่อง
อ่า ถ้าอัตราเท่ากัน
ถ้า ถ้าถ้า รถรถรถ Top Fuel ใช้อะไรอะเทอร์โบ
เออ
อ่าแค่นั้นแหละเหมือนกัน
วีดวีด
คือถ้าถ้า supercharge flow rate มึงได้เท่าเทอร์โบ เอาแค่ flow rate เท่าเทอร์โบนะ
อืม
ก็แรงกว่าเทอร์โบแล้ว
อ่าฮะ
ทำไมรู้ว่า เทอร์โบเนี่ย มันมีใบไปขวาง
อ่าฮะ
ไอเสียมึงออกไง
เออใช่
แล้วซุปอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
อ่ะแล้วอันไหน flow ดีกว่า
ก็ไอ้ที่ดูดอย่างเดียว
เอาแค่อัดเท่ากันนะคายทิ้ง
อ่า
supercharge ก็ได้เปรียบแล้วพูดแค่นี้
เออ เออ
กูพูดไม่ผิด
อือฮึเพราะงั้นหลังจากนี้จะมีโอกาสไหมว่าเฮ้ย แม็กอาจจะหาซุปที่มันเหมาะกับรถบ้านอะไรเงี้ย มีโอกาสไหม
ซุปรถบ้านก็มีทำไปอยู่คัน สาม ยู ก็ใส่ไป
อ่าฮะ
ก็ก็หลายคันแล้วแต่แต่จริงๆรถบ้านขี้เกียจทำแล้วไง
อือฮึ
เออ
เพราะฉะนั้นรถสนามดีกว่า
แล้วเนี่ยจะทำรถสนามเอา
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเองก็อย่างที่เห็นนะฮะรถพวกนี้ก็อย่าง K เนี่ยเครื่อง K ก็ดิฟ K ใครบอกว่า
นี่นี่ซุปมันนี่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 
นี่นี่ อ่ะ ข้างหลังจะเป็นสายพาน
สายพาน
นี่ตรงนี้จะเป็นสายพานนะเนี่ย
ใช่
เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะเคยเห็นที่ญี่ปุ่นประมาณสักสิบห้าปีที่แล้ว
อ่ามันจริงมันมีมานานแล้วที่อเมริกาก็มีมานานแล้วแต่เพียงแต่ว่าบางทีเราไปเห็นไซส์ที่เขาใส่อ่ะ
อ่า
อย่างชุด kit
ติ๊บติ๊บติ๋วอะไรเงี้ย
บ้าบอ ติดติ๋ว boost อยู่ ศูนย์จุดสี่ อ่ะเฮียไงก็ไม่แรงมึงลองเอาซุปซุปที่มัน
เออ
boost ได้เท่าเทอร์โบดิไอซุปชุด kit แม่ง boost ตุ๊ดตุ๋ยเฮีย ศูนย์จุดสี่ อย่างเงี้ย
อ๋อต้องแบบนี้
เต็มที่ไม่เกินบาร์เงี้ยมึงลองเจออย่างงี้ดิ
อย่างนี้หนักหนักได้เท่าไหร่
ก็ boost ได้สองบาร์
สองบาร์
อืม
ก็ถือว่าเด็ด
สเปคพันน่ะ
อือฮึเพราะงั้นก็สบายแล้วสำหรับคนที่ชอบเรื่องของ
อืม ขึ้นขึ้นอยู่กับเราเอา component อะไรใส่เข้าไปไง
อือฮึ
เออขึ้นอยู่กับเราเซตสเปคแหละ
บางคนอาจจะยังยึดเรื่องของว่ากูมีเทอร์โบเสียงเพราะกว่า
อืมซุปเสียงพ่อว่าเยอะ
จริงเหรอ
โอ้โหวีดลั่นเลย
อือฮะ เพราะงั้น
ไอ้เครื่องลอรี่พอไหม
เออใช่
อ่าใช่ป่ะมึงก็ไปดูกูอยู่ใช่ป่ะ
เครื่องลอรี่มันเพราะนะ ใช่ใช่
เครื่องเครื่องคันไหนเพราะสุดในดิมาเตอร์เครื่อง
ลอรี่
อ่ะ ใช่ไหมเครื่องอะไรอ่ะ
ใช่ โอ้โห
ซุปก็เนี่ยแหละแพ็กตันถูกไหม
เออใช่
เออเดี๋ยวมึงดูเหอะ
เดี๋ยวอีกหน่อย
เออ
ผู้มาก่อนการกูบอกเลย <laughs> คนนี้อีกหน่อยเดี๋ยวก็จับยัดซุปให้หมด
ไม่แต่มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่แบบจะใส่ใส่แล้วมันจบ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นการลองเท่าที่ ก็ไปศึกษามาอีกมันมีการคำนวณ
ก็ต้องถามอีกว่าเครื่องที่ใส่ซุปได้คือรุ่นเครื่องอะไรบ้าง
ก็ถ้าใส่เทอร์โบได้ก็ใส่ซุปได้หมด
อ่ะเพราะฉะนั้นจบไป
อ่าแต่มันมีการคำนวณเทอร์โบมันยังเราเราเล่นจนจนชินอยู่แล้วใช่ไหมแต่ซุปอ่ะมันก็ต้องรู้ว่า
อ่ะฮะ
รอบรอบเครื่องใช้เท่าไหร่ ต้องใช้ boost เท่าไหร่
อือฮึ
supercharge supercharge เนี่ยเอ่อหมุนได้กี่รอบ
อือฮึ
มันจะมี limit ของ supercharge แต่ละรุ่น
อ่า
และ ratio supercharge เท่าไหร่ถึงจะมาทดมูเล่ถูกว่าจะเอามูเล่ขับเท่าไหร่มูเล่มูเล่ส่งเท่าไหร่
อือฮึ
มันไม่ใช่ว่าใส่ได้เลย
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเรื่องของทด
มันก็เรื่องของโน้ตฮาวเออเรื่องของการคำนวณอีกซึ่งสบายกูอยู่แล้วไง
อ่ามีทด รอดแล้วสบาย
สบายอยู่แล้ว
เจออยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย
สบายอยู่แล้ว
ตั้งแต่ไอ้ในโตแล้ว พยายามจะล้วงเรื่องในโตให้หลุดมามันไม่ยอมหลุด
ไม่เอาเสียตังค์หลายหลายบาท
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ตามมาคือตอนนี้เราก็จะเห็นเรื่องของรถดิฟ
แต่บอกให้ว่าผิดหมด ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผิดหมด
ผิดสวนทางเหี้ยๆเลยแม่งทำกันนะ
<laughs> เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งวันแล้วก็รถคันโน้นก็ทำเพิ่มอีกคันหนึ่งเจ้าพ่อ
อ๋อนั่นรถซ้อมรถซ้อมไม่มีอะไร
รถดิฟ
รถรถซ้อมใช่
อือฮึเพราะฉะนั้นก็
เครื่องเดิมแปะเทอร์โบไปไม่มีอะไรไอ้ Cefiro ใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ไม่มีอะไรเลยเครื่องเดิมไม่รื้อไส้เลย
รถรถข้างนอกอีกคันหนึ่ง
อ๋ออันนั้นอันนั้นรถเก็บ รถเก็บของพรรคพวกกันเพื่อน
อ่าฮะ กับคันโน้นแต่คันนู้นกูคุ้นมากเลย
พี่เหน่งไง เออของพี่เหน่งส่งมาเก็บรายละเอียดนิดหน่อย
อ๋อกูว่าแล้วคุ้นๆเชียว
จะฟังเสียงให้ชื่นใจป่ะ
เอาดิอยากดูแต่เกรงใจ
โป้งโป้งตายหน่อย
ติดปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูจะติดกล้องไหมตรงเนี้ย
ฮะ
ติดกล้องตรงนี้
นี่มึงติดกล้องนี่เลย
นี่ติดตรงนี้เลย ติดไหนติดนี่ไหม จริงไง
มึงแย่เข้าไปเลยเอาไม้แย่เข้าไปเลย
<laughs> อย่าเลยปล่อยปล่อยมันไปบ้างแล้วตัวนี้ใช้กล่องไง
กล่อง FuelTech เอฟ ที หกร้อย รอเอฟ
อือฮึ
ที เจ็ดร้อยยังไม่ออกที
อุ้ยเดี๋ยวไป
ก็จะสองปีแล้วไอชิบหาย
ไปซีมาปีนี้เป็นไงมั่ง
ไม่ไปแล้วอะ
เออกูก็เห็นกูเห็นแล้วมันก็รู้สึกมัน
ฝืด ฝืดฝืดพอดี
ไม่ไม่ต้องอะไรอ่ะแม้กระทั่งไปที่อิตาลีพอดี
ไป Battlefield มันว่ะเอางี้ว่ะ
เอาจริงเหรอ
เออ
เฮ้ยน่าสนว่ะปีหน้าไปอีกวะ
ไม่ไปแล้วไง
<laughs>
เป็นปีสุดท้ายที่จะไปไม่ไปละ
เพราะว่า
ฝืดจัด
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็รู้รู้อยู่ แม้กระทั่งที่ผมไปอิตาลีอีกมามาเนี่ย
ใช่
งานงานมอเตอร์ไซค์นะแต่ออกบูธโดยเพียบเลย
เออ ใช่
เหมือนกันเราก็ไม่อยากพูด
กูรู้ว่ากูเป็นเงินเดินงานกวางเจาเทรดแฟร์ไอ้เหี้ย
เออเหมือนกูเลย <laughs> เพียบเลยทุกเกือบทุกบูธอะข้างหลังอะ
ไม่เอาแล้วอะ ไม่ใช่เสียงหน้ายาว
<laughs> กูว่าไอ้ทำไมเสียงมัน
เสียงเซฟิโล
เป็นอย่างงี้วะ นี่ครับ สองพันหนึ่งร้อย อันนี้น้ำมันอะไรเนี่ย น้ำมันอะไร
แอลกอฮอล์เพียวไม่ผสม แอลกอฮอล์ใช่
แสบตา นั่นคือแอลกอฮอล์ pure
ใช่ใช่
ไม่ผสมในตัสไม่ผสมอะไรเลย
ไม่ไม่ได้ผสมเลย
อือฮึ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็ คิดว่าจะหาเลขอะไรดี
หา คือจริงๆมันมีอยู่ในใจแล้วนะแต่ไม่พูดดีกว่าเขียดพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่างูงี้งั้นเดี๋ยวรอดูดีกว่า
เออเอาเอาตัวขี่ก่อนเอาตัวขับให้มันได้ก่อน
ฮะ เออเดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่จริงๆอ่ะมีในใจอยู่แล้วคือรู้อยู่แล้วว่ารถสเปคอย่างเงี้ยมันต้องวิ่งเท่าไหร่
รอดูตัวขับ มันมีปัจจัยหลายอย่าง track
หลายอย่างหลายอย่าง
คนขับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ลม track มันจะเอียงลงห้าองศา
ไม่เอียง
เฮ้ยมันมันลาดลงห้าองศาเว้ย
ไม่มุมตามมึงหรอก
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยทำไมกูดูห้าองศาวะ
เออ
ไม่
ตรงดิฟเลย
ตรงเลยเหรอ
ตรงตรงแมริแลนด์นี่ตรงบักเลย
อ๋อถ้าเมริแลนด์โอเคตรงเพราะตอนนั้นก็ไปดู
ที่ไหนเอียง
วันนั้นไปดูที่ไหนวะเห็นมันเอียงลงมาน้อยหนึ่งถ้ายืนจากปลายสนามอะ
ญี่ปุ่นหรือเปล่า อเมริกาไม่มีชัวร์
เหรอนึกว่าแบบแม่งเอียงลง
เออ ไอ้นี่ บาเลนเอียง
อ๋อเหรอเออใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ที่มันเอียงลง มันก็มีปัจจัยเล็กๆน้อยๆแล้วก็สร้างเอาตามลม
อ่าอ่าอะไร
ไม่ทวนลม
อะไรอย่างนั้น
มีปัจจัยเยอะ
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้มาบุกใน mactec ไม่ต้องถามแล้วนะ ใครอยากถามอะไรรอจนกว่าจะมีรถใหม่ๆให้ทำมาถ่ายบ่อยมันก็ไม่มีอะไรจะถ่ายแล้วเนี่ย เหลืออีกรถคันหนึ่งโน่นรถโป้งอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่ารถ โคตรเท่ รถที่วิ่งแล้วพร้อมเรียกสายตา ตำรวจ <laughs> โอเค thank you Mac เจอกัน
โอเค
นะแต่เราก็เจอคนนี้อยู่นี่นี่ ยังไงคุณ โชควายุไปไหนละ
ทั้งหมดครับ
อะไรนะ
ทั้งหมดครับ
สั่งหมดเอาเงินไปทำอะไรโปรโมทด่วนเร็ว
<laughs> ซื้อหัวลากครับ
ซื้อหัวลากเจ้าสูหัวลาก นะตอนนี้ก็ทำหัวลากแล้ว
<laughs> พักก่อนครับ เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าถ้าถ้ามันสนุกก็เดี๋ยวไปใหม่
ปีหน้า
ของรถมีของครบวิ่งได้
เออ เพราะฉะนั้นใครอยากทำก็บอกกันแล้วกัน เพราะฉะนั้นก็นี่แหละตอนนี้เขาก็อย่างนี้แล้วผมเสร็จธุระแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ขอมาว่าอยากให้มาถ่าย
<laughs>
mactec ก็ช่วยด้วยนะฮะกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อย Facebook ก็ปิดชิบหายไว้ปวงหมดคนดูเป็นแสนกดอยู่ร้อยสองร้อย เพื่อนะก็ฝากติดตามกันด้วยวันนี้ไปละบ๊ายบาย